สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเชิญทุกคนสวดภาวนาให้แม่ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงนำสวดราชินี
Il Vangelo di oggi,
สวรรค์ณ ลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน
Giovanni capitolo 15.
ท่ามกลางสัตบุรุษที่มาร่วมภาวนากว่า 45,000 คน
Questo è il mio
โดยพระวรสารวันอาทิตย์นี้เป็นเหตุการณ์ตอนที่พระ
comandamento,
เยซูเจ้าตรัสสอนว่า
che vi amiate gli uni agli altri
นี่คือ บัญญัติของเราคือให้ท่านทั้งหลายรักกัน
come io ho amato voi.
เหมือนดังที่ เรารักท่าน
Della croce ormai imminente, aggiunge: voi siete miei amici se fate ciò che io vi comando.
ในการสวดราชินีสวรรค์วันนี้สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสแบ่งปันสั้นๆว่าไม่มีความรักใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักที่ยอมสละได้แม้ชีวิตเพื่อมิตรสหายของตนอีกแล้ว
Queste parole, pronunciate durante l'ultima cena, riassumono tutto il messaggio di Gesù,
ดังนั้นพระวาจาพระเจ้าวันนี้
anzi riassumono tutto ciò
จึงเรียกร้องเราให้รักกันและ กัน
che Lui ha fatto.
เรียกร้องเราให้ทำแต่ความดีต่อกัน และถึงแม้เราจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้สัก
Gesù ha dato la vita per i suoi amici,
เท่าไหร่นัก หรือแม้ว่าเราจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นานนักก็ตามแต่มันก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนว่า
amici che non lo avevano capito
ความ รักตามแบบฉบับของคริสตชนนั้น
e che nel momento cruciale
เป็นอย่างไร
lo hanno abbandonato, tradito e rinnegato. Ecco,
และเนื่องในโอกาสวันอาทิตย์ที่2ของเดือนพฤษภาคมหลายๆประเทศได้กำหนดให้เป็นวันแม่แห่งชาติ
e quanti hanno preso parte all'iniziativa per
ดังนั้นหลัง สวดราชินี
la vita svoltasi questa mattina a Roma.
สวรรค์สมเด็จพระ สันตะปาปาฟรังซิสจึงตรัสทักทายบรรดาคุณแม่ทุกคนว่า
È importante collaborare insieme
วันนี้หลายๆประเทศได้
per difendere e promuovere la vita.
กำหนดให้เป็นวันแม่ แห่งชาติพ่อจึงขอเชิญทุกคนสวดภาวนาให้กับคุณแม่ของเราโดยสวดด้วยความสำนึกในพระคุณของท่านและด้วยความรักที่เรามีต่อท่าน
E mi rivolgo alle mamme che stanno qui in piazza.
นอกจากนี้ขอให้เราปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ของพวกเราทุกคน
Ce ne sono? Sì?
ปรบมือให้กับท่านที่ยังคงอยู่กับเราไม่ว่าจะในโลกนี้หรือว่าใน
Ce ne sono mamme. Un applauso per loro, per le mamme che sono in piazza.
ชีวิตจิตก็ตาม ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณแม่ทุกคนและขอแม่พระมารดาของพระเจ้าที่เราถวายเดือนพฤษภาคมนี้แด่พระองค์ทรงเฝ้าดูและคุ้มครองคุณแม่ทุกคนด้วย
E questo a tutti auguro una buona domenica, un po' calda. E per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ